สวัสดีครับ ชื่อกิ๊กนะครับผม ผมจบจากบุรพาครับเพิ่งจบมาแล้วก็มีความสนใจที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มครับผม เพราะว่าผมอยากไปเรียนที่ UK ครับผม ซึ่งพี่แมงโก้ก็แนะนำผมมาให้เรียนสถาบันที่ CA ครับผมก็คืออยู่ที่เซบูประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า environment ที่เซบูผมคือแบบดีมากครับ manager ไทยเขาก็ดูแลดี แล้วก็ facility เขาก็มีครบอย่างเช่น gym พวก library ครับผมก็ดีมาก friend foreigner ผมพวก Japan Korea ซาอุหรือเวียดนาม เพื่อนทุกคนดีมากหมดเลยครับผม แล้วก็ผมไปเรียนมาประมาณ 4 เดือนครับผมรู้สึกว่าผมมีความ confidence เพิ่มในการพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นกล้าถามมากขึ้น กล้าที่จะ pronounce ให้ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็ได้ฟังหลายสำเนียงภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับผม แล้วก็ส่วนที่ผมประทับใจสุดก็คือเป็นส่วนของคุณครูครับผมคุณครูที่เซบูดีมากครับผม คือเหมือนเขาใส่ใจเด็กทุกคนจริงๆ แล้วเหมือนกับว่าเราผูกพันกับเขามากครับผม รู้สึกว่ามี good relationship ที่ดีมาก ถ้าเราแบบว่าสงสัยคำถามอะไรหรือแบบเราไม่ get ตรงไหนครูเขาก็จะแบบว่ามองเราออกแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าคุณต้องแก้ point ตรงนี้ของคุณนะอะไรเงี้ย หรือถ้าสมมติว่าเราเรียนไปเรียนมาปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยเราเริ่มแบบว่าอยาก improve ตัวเองมากขึ้น develop ตัวเองให้มากขึ้นไปกว่านี้ เราก็สามารถเปลี่ยนคอร์สได้ครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องของเพื่อนๆนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าจะมีเพื่อนคนไทยอยู่บ้าง แล้วก็มีเพื่อนต่างชาติอยู่บ้าง ซึ่งสำหรับผมแล้วถ้าผมไปเรียนนะครับผมอยากคุยภาษาอังกฤษก็ต้องแนะนำว่าคุยกับเพื่อนต่างชาติดีกว่าอย่างเงี้ยเราจะได้เรียนรู้แบบ culture ของคนต่างชาติด้วยครับผมว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนเรื่องพวกไปเที่ยวข้างนอกครับผมก็ outside คือแบบว่าดีมากผมพวกโบสถ์หรือพวกแบบว่า diving ที่ออสลอบหรือไปเล่น waterfall ที่คาวาซานครับผมก็รู้สึกว่าดีมากเลยแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า unforgettable สำหรับผมมากเลยครับผม moment ที่ฟิลิปปินส์ทั้ง local people ครับผมก็รู้สึกว่าคล้ายคนไทยอยู่บ้างผมหน้าตา แล้วก็เขาก็ดูfriendly บ้าง ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดครับผม และส่วนของเรื่องธรรมชาติก็สวยไม่แพ้บ้านเราเลยครับสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าการเรียนที่นู่นเหมือนต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดครับผมเพราะสุดท้ายเราคุณพูดภาษาไทยเขาก็ไม่เข้าใจเรา เราก็ต้องบีบบังคับให้เราพูดภาษาอังกฤษตลอด ผมเรียนนะครับผมก็คือมันจะมีคอร์ส private ก็คือ man to man 4คาบต่อวัน แล้วก็มีคลาสกลุ่มคลาสกลุ่มเนี่ยครับผมมันก็จะแบบเจอเพื่อนหลายๆชาติ มันจะมี activity แบบว่า discuss กันเรื่องแบบว่า global warming ชีวิตประจำวันทั่วไปครับผมครับเดี๋ยวครับผมจะเป็นแบบว่าจะมี4 skill เลยมี speak writing listening แล้วก็ reading ครับผมก็จะ up 4 skill ทั้งหมดของอังกฤษครับผมผมรู้สึกว่าการเรียนที่นี่กับที่ไทยมันแตกต่างกันครับผมเพราะว่าเหมือนครูฟิลิปปินส์ผมรู้สึกว่าเขา expert English มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษราชการเป็นหลักเลยครับผมแล้วเหมือนกับว่าเหมือนเขาสอนเด็กมาแบบหลายประเทศ แล้วเขาจะฟังสำเนียงของคนไทย รู้เลยว่าผมพูดเนี่ยเขารู้เลยว่าเราเป็นคนไทยหรือคนเวียดนามหรือคนจีน เหมือนเขารู้ว่าเออคนนี้ฟังได้ไม่ชัดคนไทยอาจจะต้องพูดช้าๆหน่อย คนไทยอาจจะมีปัญหาเรื่อง รอเรือหรือว่าตัว R เงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเอาคนไทยน่าจะต้องสะกดตรงนี้เพิ่มหรือ input ตรงนี้เพิ่มเขาก็จะรู้ครับผมว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ส่วนของเรื่องการเรียนของผม ตอนแรกก็อาจจะมีความเครียดบ้างเพราะว่าต้องปรับตัวแต่พอไปอยู่ไปมาเหมือนก็ไม่เครียดแล้วครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วครูพอเราเรียนไปเรื่อยครูเขาจะเริ่มเป็นกันเอง อาจจะมีชวนคุยบ้างแบบว่าเฮ้ยวันนี้คุณเป็นไงบ้าง คุณ เออคุณไปมันหยุดยาวคุณไปไหนบ้างคุณสนุกไหมเขาก็จะชวนคุยในเรื่องของการไปเที่ยวด้วยไม่ใช่แต่เรื่องเรียนอย่างเดียว
ชีวิตการเป็นอยู่เป็นไงบ้างครับอย่างเช่นพวกห้องพักอาหาร
I think it's some meal is not good, but some meal is very good. In my point of view, I think it's some good is oh, look like is Thailand, but some meal is salty. คือบางมื้อมันก็อร่อยแต่บางมื้อมันก็พอกินได้ครับผมแต่อาหารข้างนอกอาหารเกาหลีปิ้งย่างหรือแบบว่าอาหาร local ฟิลิปปินส์นี่ อร่อยครับผมแบบว่า ไม่ได้แพ้อาหารไทยเลย แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจตรงที่ว่าอาจจะไม่ได้เผ็ดเหมือนบ้านเราครับผมเอาจริงถูกใจมากเลยครับผมพี่แมงโก้เขาดูแลดีมากครับผมบางทีเขาดูแลเหมือนไม่ใช่ ส่งเราไปเป็น customer เหมือนเขาดูแลบางทีเขาดูแลเหมือนเป็น family เลยครับผมเหมือนครอบครัวเลยอะไรเงี้ยเขาเอ็นดูเราตลอดอะไรเงี้ย ผมอยู่นู่นเขาก็มีคุยหาผมบ้างเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ เป็นห่วงเราตลอดครับผมแล้วก็พี่แมงโก้เขาน่ารักมากครับผมดูแลดีทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรที่แบบบกพร่องเลยครับผมไม่มีอะไรที่ต้อง complain เลย แล้วก็บางเรื่องเขาก็คิดแทนเราด้วยสมมติว่าเรื่องเร็วๆแบบว่าเฮ้ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ยคือเขาก็คอยย้ำเราอยู่เสมอไม่ให้เราลืมครับผม